ส่วนช่วงนี้จะพาไปเที่ยวกันหน่อย
ไปเที่ยวกันต่อคุณนะคะไปที่นครพนม
ครับ ไปไหนไปไหนไปไหน
นครพนมค่ะเออจังหวัดนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่เรียกว่าขุดพบใหม่จะว่าขุดพบไหมมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะเขาเรียกว่าสำรวจพบ
อา
อืม
ใหม่นะคะเป็นวิวจุดชมวิวเรียกว่าลานหินผาเป้านี่คุณผู้ชมดูซะก่อนนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้
ใช่ครับ
โอ
บุกเบิกทางของเราไปพบแล้ว
้
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เทียบชั้นภูกระดึงเลยนะคุณ
ค่ะ
อ่ะค่อยๆจินตนาการว่าเราไปยืนตรงหน้าผาตรงนั้นแล้วก็มองตั้งแต่ขวาสุดไปซ้ายสุดสามร้อยหกสิบองศาคุณจะเห็นอะไร
อา ไปถึงซ้าย แล้วก็ตะโกนว่าเหินฟ้า <chuckles>
มันมีไม้มีมือด้วย
โอ้โฮ
นะนี่เป็นลานหินอยู่บนยอดเขาภูพานน้อย
เก่ามากเลย โหนเหินฟ้า อา
ค่ะ
นะซึ่งชาวบ้านเขาเรียกกันว่าผาเป้าภูผาแดงค่ะเป็นหน้าผาที่มีลานหินกว้างเห็นวิวทิวทัศน์ได้กว้างขวางนะคะซึ่งก็จะมองเห็นเทือกเขาภูพานน้อยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเจ้าหน้าที่นะคะนำโดยนายสมโพธิเที่ยงจิตหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าอุทยานแห่งชาติภูผายนเดินทางไปสำรวจพื้นที่ไปเปิดเส้นทางแห่งใหม่แห่งนี้ล่ะนะคะแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์เคยเป็นฐานของผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยในยุคสงครามพรรคคอมมิวนิสต์เลยคุณ
อืม อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่แห่งนี้ก็จะเหมาะสำหรับการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเพราะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะและก็เดาเลยนะว่าในอนาคตเนี่ยที่นี่จะต้องน่าสนใจไม่แพ้ภูกระดึงเลยนะคะ
อืม ค่ะ ดูสิมันสวยนะคุณเห็นไหม
ถูกต้อง
มองเห็นวิวที่กว้างมาก แล้วก็เป็นต้นไม้เป็นป่าหมดเลยอะประเทศไทยเรายัง
เขียวขจุเขียวขจี
ขจี <chuckles>
เขียวขจี
ชะอุ่มอุดมสมบูรณ์มาก
เออแต่ว่าตรงนี้มันเป็นชะง่อนผาออกมาเนาะ
ต้องระวังค่ะคุณแต่ว่าจะเป็นมุมที่ถ่ายภาพสวยมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับการเดินทางไปต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสำรวจอยู่นะแล้วก็จะต้องพัฒนากันต่อไประหว่างการที่จะเดินไปถึงที่ลานหินผานี้เบื้องต้นเนี่ยค่ะเดินเท้าไปได้แต่ว่าการเดินทางโดยรถยนต์ก็ต้องใช้รถออฟโรดอยู่ดีนะคะเพื่อที่จะไปชมวิวได้และนอกจากเราจะได้ไปชมวิวสวยๆบนลานหินผาแล้วระหว่างทางก็ยังมีวัดมีสถานที่ให้เราได้แวะชมกันด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นนักเดินทางชอบเที่ยวแบบบู๊ๆแบบนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ไปติดต่อขอข้อมูลได้นะคะที่อบต.ตำบลหนองบ่ออบต.หนองบ่อนะคะหรือว่าที่สถานีควบคุมไฟป่าอุทยานแห่งชาติภูผายนก็จะได้ไปยนต์ความงาม
โอ้โฮ
บนหน้าผาแบบนี้ล่ะ
เห็นแบบนี้แล้วนึกถึงหนังเรื่องหนึ่ง Jurassic Park แบบนี้เลย แบบเป็นกว้าง
อืม
ๆ เห็นแบบว่าธรรมชาติเขียว
คุณก็เก่าพอกับดิฉัน
ๆแบบนี้
นึกว่า
นั่นแหละ
นึกถึงเหินฟ้า
Jurassic ภาคไหนมันถึงจะเห็นเก่ากว้างขนาดนี้
มี ภาคแรก ๆ เลย
เออ ก็นั่นน่ะเก่าไหมล่ะ <chuckles>
<chuckles>